จ้ามื้อนี้มาชมสวนสีดานำกันเด้อจ้า มาดูมุมสวยนำกันจ้า สวยงามสวยงามยามแลงแดดอ่อนๆจ้า ต้นขนุน สีดาชมสวนนำกันจ้า ชมสวนชมสวนดอกม่วงกำลังเป็นดอกจ้ะ ม่วงกำลังเป็นดอก สวยงามมาจะเด้อพี่น้องเอ้ย มาดูมาชมนำกันจ้าพาชมสวนจ้ะ ม่วงกำลังออกดอกออกมา ตอนนี้ดก เป็นแถวกำลังงามจ้ะ ม่วงสองปีพี่น้อง สองปีเด้อจ้า กำลังเริ่มออกหมากน้อย ต้นพุ่นดกแล้วใหญ่แล้วนี่กำลัง กำลังเริ่มออกหมากหลาย ตัดหญ้าเฟี้ยงใส่พี่น้องหน้าแล้งใส่เฟี้ยงคุ้มเฟี้ยง คุ้มเฟี้ยงบักสีดา มาแถวนี้ยังตัดบ่ทันแล้วจ้ะ สีดากำลังเริ่มใหญ่ หมากเพิ่นก็บ่งามก็มีแตกแล้วก็มีเอ้าคือแตกไวแท้ กำลังสิเริ่มหน่วยใหญ่ ม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ นี่ใหญ่แล้วนี่กำลังสิเริ่มใหญ่เบิดแตก เก็บออก หน่วยใดมันบ่งามเก็บออก เริ่มใหญ่ละ นี่บักม่วง เอิ้นบักม่วงอิหยังน้อหน่วยแหล่ๆพี่น้องเอ้ยหน่วยใหญ่อยู่เดะ พันธุ์แหล่พันธุ์บ่แหล่ก็มีทางนี้หญ้าบ่ทันได้เอาแล้ว ซุมนี้ตัดหญ้าแล้ว ชมสวนบักสีดาน้อยกำลังเริ่มออกหลายจ้า สีดาลูกเล็กๆน้อยๆกำลังหลาย ห่อบักสีดานำพี่น้อง เลยมาถ่ายชมสวนให้เบิ่ง กำลังพอห่อแล้วหลายแล้ว กำลังพอห่อแล้ว นี่ใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิห่อบ่ทันนี่ อันบ่หลายกำลังเริ่มออกหลายบัดนี้ กำลังพอห่อ ขายดีพี่น้องเอ้ย นี่สีดาสิขายใหญ่บ่ทัน สีดาก็ใหญ่บ่ทันขาย นี่แถวนี้มันก็สิเป็นหมากไหมวะในมี ห่อเลย นี่ นี่ก็ห่อไว้เนี่ยก็ใหญ่แล้วก็มี เก็บขายไปแล้วก็มี ใหญ่แล้วพ่อขายแล้วก็เก็บขายไปนำ วันนี้ก็สิได้เก็บอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ลูกโตแล้ว เก็บไปพร้อม นี่ว่าหั่นขาว ยางกระดาษลน จ้ะ นี่พ่อเก็บแล้ว ขาวงามแล้ว จ้ะ ตัดหญ้าออกใส่เฟี้ยงกัน บ้านได้ตัดกับหญ้างาม จ้ะพ่อเก็บแล้ว ที่ได้เก็บอีกพี่น้องเอ้ย บ้านนี่เก็บไปขายสิบโล โลละสามหาแล้วจ้าตอนนี้สามหาจ้า สวยงามจ้า ส้มสวนน้ำกันด้วยจ้าพี่น้องเอ้ยพ่อใหญ่ เอกซิดาด้วยจ้าเด้อ ออกตลอดทั้งปีจ้า ทางไหนตันฝนบ่เลงเนี่ยโอ้ยคักนี่มันฝนเลงฝนน้องก็สิเริ่มออกดอกไม้พักจ้ะปลูกไว้จะกินพริกบัก เขียกำลังงามจ้ะ เป็นหมากแล้วก็มีเก็บแล้วพริกก็เป็นหมากแล้ว ออกหมากออกเนี่ยก็พอได้เก็บกินพี่น้องเอ้ย ส้มสวนเป็นน้ำกันจ้า ส่วนมันก็เป็นหนองปลา ขุดสาหนองปลา เลี้ยงไว้พอได้กินไปน้ำพูน นี่ก็เนาะ บ่อกบ ส้มกัน เสียงนา โมเดิร์นบ้านสวนบักฮุงกำลังงามต้น พริกเขียวด้วยจะได้เดี๋ยวไปเห็นหมากมันเป็นหมากอยู่คุณ เขียว ปลูกหอมกำลังงาม ปลูกไว้พอได้เก็บกินไปน้ำ เขียวกับหมากดก หมดดอกสุดหนึ่งกำลังที่เริ่มเป็นใหม่อีก หมากดกดีอยู่ ผักกาดผักกัน นั่นหมดแล้วนี่ หอมเปรย์ แพรวบักพริกนะจ๊ะปลูกพ่อไว้จะได้เก็บกิน กำลังงาม จ้ะ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า ช่องสมศักดิ์เจริญฟาร์ม Channel จ้า สวัสดีจ้า